นายอันสิทธิ์ สัมพันธ์รัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับเยาวชน Young OTOP ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์ Young OTOP สู่สากล ประจำปี 2568 และมอบรางวัลแก่ผู้ที่ชนะการประกวดผลงานผลิตภัณฑ์ Young OTOP ตามโครงการ ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชน ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเยาวชนที่เป็นทายาทผู้ประกอบการโอท็อป หรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เข้ามามีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และต่อยอดให้เยาวชน Young OTOP ได้รับการพัฒนาศักยภาพ เป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปรุ่นใหม่ โดยการจัดกิจกรรมประกวดผลงานผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาตามโครงการในครั้งนี้ กระทรวงมหาดไทยได้รับพระกรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการพระราชทานโล่รางวัลต้นกล้านารีรัตน์ แก่ผู้ที่ชนะการประกวด และยังได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย ดีไซเนอร์ นักออกแบบที่มีชื่อเสียง ที่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีผลงานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ร่วมเป็นกรรมการพิจารณาผลงานผลิตภัณฑ์ของเยาวชน Young OTOP และตัดสินการประกวดผลงานในครั้งนี้ โดยเยาวชน Young OTOP ที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผลิตภัณฑ์ Young OTOP สู่สากล ทั้ง 101 ราย จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่เข้มแข็ง สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ของตนเองให้มีความสร้างสรรค์ แข่งขันได้ในตลาดสากล นำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้